ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
คุณผู้ชมครับ ในช่วงหน้าหนาว หลายคนคงคิดถึงการอาบน้ำอุ่นๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายเกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ แต่ความจริงแล้วเราควรจะอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นกันแน่ ที่จะดีกับสุขภาพของเรา ช่วงนี้ The List มีคำตอบมาฝากครับ
น้ำอุ่นและน้ำเย็นดีทั้งคู่ค่ะคุณป๊อป เพราะน้ำอุ่นจะช่วยการไหลเวียนเลือด และทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ส่วนน้ำเย็นช่วยให้กล้ามเนื้อตื่นตัว ร่างกายสดชื่น แต่ไม่ว่าจะอาบน้ำอุ่น หรือน้ำเย็นในหน้าหนาว ก็มีโอกาสที่ผิวจะแห้งแตกได้ จึงควรทาครีมบำรุงผิว เพื่อให้ผิวชุ่มชื้นสุขภาพดีด้วยค่ะ
แล้วในช่วงหน้าหนาว เราควรจะดูแลตัวเองอย่างไรอีกบ้างครับ
เริ่มจากการดูแลสุขภาพทั่วไป เช่น กินอาหารที่มีประโยชน์ ไม่สูบบุหรี่และดื่มสุรา อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท ไม่เข้าไปในที่แออัด ล้างมือบ่อยๆ รวมทั้งการดูแลสุขภาพผิวหนังในหน้าหนาว และรักษาร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ แต่นอกจากนี้เรายังเตรียมพร้อมได้อีกขั้น หากต้องเกิดเจ็บป่วยจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆ อย่างการทำประกันสุขภาพที่ให้ความคุ้มครองแบบเหมาจ่าย ทั้งค่ารักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยใน รวมไปถึงค่าผ่าตัด และสามารถเลือกความคุ้มครองแบบผู้ป่วยนอกเพิ่มได้ อีกทั้งยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ก็จะช่วยให้เราอุ่นใจได้ หากต้องมีปัญหาสุขภาพขึ้นมานะคะคุณป๊อป
ครับ เพราะอาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ไม่เลือกฤดูกาล ดังนั้นการดูแลใส่ใจสุขภาพจึงต้องทำอยู่เสมอ ไม่เลือกฤดูกาลเช่นกันนะครับ และในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อปวราวุธและ The List อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ